สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีก่อนนอนนะคะ สวัสดียามดึกนะ วันนี้ทางเราก็ไม่มีอะไรมากนะคะ จะมาสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆ แล้วก็มาแจกของเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นการตอบแทนเพื่อนๆเนาะที่แบบคอยติดตามคอยให้กำลังใจกันมานะคะ จนตอนนี้บุ๋มก็ 70,000 กว่าซับเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆจริงๆนะคะ แล้วก็ ปีใหม่นี้ก็ขอให้เป็นปีใหม่ที่แบบ ที่มันไม่ใจร้ายกับเพื่อนๆจนเกินไปเนาะ รวมทั้งตัวเราด้วยนะคะ คือแบบ โควิดนี่มันสุดจริงทุกคน แล้วมาเจอ นะลุงแถวบ้านอีกก็ไปกันใหญ่เลยปวดหัวมาก เอาเป็นว่ามาดูของรางวัล ไม่ใช่ของรางวัล ของแจกอะแหละ มาดูกัน นิดนึงว่าเรามีอะไรมาแจกเพื่อนๆช่วงปีใหม่บ้าง ก็จะเป็นเซตตัวนี้นะคะของ อะไรนะ 2P อ่ะ ที่เขาจะจัดเป็นเซต Holiday นะคะ ข้างในก็จะมี blush on มีลิป แล้วก็มี แปรงนะคะ เป็นแปรงรุ่นใหม่ของเขา แล้วก็ จะมีแบบเป็นซองใสกับการ์ดอยู่ข้างในนะคะ อันนี้ก็จะมี1เซต แล้วก็จะมี แปรง fix อุ๊ย <laughs> ร่วง แปรง fix รุ่นสีเขียวแบบนี้นะคะ เมื่อกี้เห็นตู้เสื้อผ้า ไม่ใช่เห็นตู้เสื้อผ้า เห็นเราเสื้อผ้าเราแวบๆด้วย ขี้เหร่มาก เป็นแปรง fix รุ่นสีเขียวนี่นะคะ ทั้งหมด 3 เซตนะ จะได้คู่ไปกับ blush on Eye and Cheek นะคะ ของ Q Press แบบนี้ จะได้คู่กันไปแบบนี้นะคะ ทั้งหมด 3 เซตนะ แล้วก็จะมี เป็นแปรง fix สีชมพูทุกคน มีทั้งหมด 3 เซตเหมือนกันนะคะ ส่วน ตัวแปรง fix สีชมพู ใส่รีเทนเนอร์แล้วพูดไม่ชัดทุกคนพูดลิ้นพันกันมาก แปรง fix สีชมพูจะได้ คู่ไปกับตัวนี้เลยทุกคน เป็น เขาเรียกอะไรอะกล่องใส่แปรงสุดน่ารักนะคะ ก็จะเป็นสีชมพู แล้วก็ข้างบนจะเป็นใสๆ ข้างในมันจะเป็นแบบว่า เป็นไข่มุกเม็ดๆอะทุกคน แต่ผมไม่แกะหรอกเนาะ เดี๋ยว มันจะแพ็คยาก <laughs> ขี้เกียจแพ็คใหม่นั่นแหละ ก็เลยจะไม่แกะให้ดูแล้วกันนะคะ ก็จะมีทั้งหมดประมาณนี้แหละ แล้วก็อาจจะมีของเล็กๆน้อยๆมาเสริมทีหลัง แต่ตอนนี้คือบุ๋มไม่มีเวลารวบรวมมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีแบบว่า ไปแจก ตัวของ 2P ของโอไมตินนะคะ แบบนี้อีก 3 เซต ใน Facebook นะคะ แล้วก็จะมีแปรง fix ไปแจกใน Facebook ด้วย แล้วก็จะมีแบบเซต เซตนี้ กับ blush อีกหนึ่งอันแบบนี้นะคะ ไปแจกใน Twitter ด้วยเพื่อนๆก็อย่าลืมตามไปเล่นกันนะ เอาเป็นว่าเรามาดูของที่เราจะแจกกันใน YouTube กันก่อนเนาะก็คือจะมีทั้งหมด 7 เซตนะคะ มีทั้งหมด 7 เซตนะ กติกาก็ง่ายมากเลยนะคะทุกคน ล่าสุดอะบุ๋มเพิ่งอัพคลิปที่แปะสิวไป แล้ว อยากให้เพื่อนๆลองทายว่าทั้ง 7 แบรนด์นี้น่ะ ทั้ง 7 แบรนด์ในคลิปนี้อะเราชอบตัวไหนมากที่สุดนะคะ ซึ่งในคลิปบุ๋มก็ได้เฉลยไปแล้วนะคะ คือง่ายมากเลยทุกคน ก็แวะไปดูกันนะว่า เอ้ยบุ๋มชอบตัวไหนมากที่สุด แล้วก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ ใต้คลิปแจกของคลิปนี้เนาะ เดี๋ยวบุ๋มจะมาสุ่มแล้วก็มาดูคำตอบนะว่าเพื่อนๆตอบถูกหรือเปล่า 7 ผู้โชคดีก็จะได้ของเหล่านี้ที่บุ๋ม เอาให้ดูเมื่อกี้นะคะ ไปเลยเนาะ ก็ต้องดูว่า1เป็นผู้โชคดีที่เราสุ่มได้ แล้วก็ตอบถูกหรือเปล่า กติกาก็มีแค่นี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมช่องทางการติดต่อกลับที่ติดต่อกลับได้ง่ายที่สุดด้วยนะคะ แต่ใจจริงบุ๋มมีอีกอันหนึ่งที่อยากแจกอะมันเป็นแบบว่า เหมือนเป็นโคมไฟ เขาเรียกโคมไฟไหมมันแบบเป็นต้นไม้ขึ้นมาแล้วแบบมีไฟดวงเล็กๆอะ งั้นแจกอันนี้อีก2รางวัลแล้วกันเนาะแต่ว่าอันเนี้ยคือจะรอนานนิดนึงเนาะเพราะว่า เหมือนเขาจะพรีมาจากจีนนะคะ ก็คือ ถ้าได้ของมาเมื่อไหร่ถึงจะได้ส่งให้นะแต่ส่วนของพวกเนี้ย ก็คือประกาศผลแล้วส่งเลยนะคะแต่ใครที่ได้โคมไฟไปอีก2รางวัลก็คือ อาจจะได้ของช้าหน่อยประมาณนั้นนะคะก็ ประกาศรายชื่อผู้โชคดีวันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ วันนี้วันที่ เท่าไหร่หือ วันที่เท่าไหร่หือ วันที่3ไหมวันนี้วันที่3ประกาศรายชื่อเป็นวันที่10ตอนเย็นแล้วกันนะคะถ้าผมลืมหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยคือทักท้วงกันมาได้เลยนะไม่โกรธไม่งอนนะคะก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะขอให้เพื่อนๆโชคดีแล้วก็มีความสุขมากๆแล้วก็ ผ่านปีนี้ไปได้อย่างดีแบบว่า ไม่เจ็บตัวไม่เจ็บปวดไม่ล้มลุกคลุกคลานกันมากจนเกินไปนะคะแล้วก็ขอให้มีกำลังกายกำลังใจในการใช้ชีวิตกันด้วยนะคะรวมทั้งตัวเราด้วย โอเคค่ะทุกคนสวัสดีปีใหม่นะคะขอให้โชคดีกันนะ เดี๋ยวมาประกาศผลวันที่10กันนะคะ วันนี้ไปละบ๊ายบาย ฝันดีนะคะ